ห้ามพลาดกิจกรรมวันแดงเดือดลุ้นรับ gift set ทีมรักลิขสิทธิ์แท้อ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
<laughs> เออ หลังจากที่โลกเนี่ย สงบสุขเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สงบสุขหลังจากที่โลกเนี่ย อลหม่านวุ่นวายมาตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนี้ โลกของเราก็กลับสู่ภาวะปกติอีกครั้งแอบต้องพูดแบบนี้ต้องกลับกันหน่อยถ้าไปบอกว่าเอ้ย หลังจากที่โลกสงบสุขมาสองสัปดาห์ นะฮะเมื่อวานนี้โลกมากลับมาวุ่นวายโอลหม่านอีกครั้งเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้ไม่ดีเราเราต้องหาทางกลับกันเอาเป็นว่านะฮะหลังจากที่ โลกเนี่ย วุ่นวายมาสองสัปดาห์เมื่อวานนี้ กลับคืนสู่ความปกติสุขอีกครั้ง หลังจากที่พวกที่พรี่ครับ <laughs> นะพลาดท่าพ่ายแพ้แมนยูในศึกแดงเดือดฉบับ เอฟ เอ คัพนะสองสัปดาห์ที่แล้วเด็กผีนี่โอ้โหกระดีกระดาจนกระทั่งเมื่อคืนวันเสาร์เด็กผีก็กลับไปสู่สภาวะเดิมของตัวเองคือ ความจริงปรากฏเจียมเนื้อเจียมตัวมาเมื่อคืนนี้ ลิเวอร์พูลนะฮะลงเล่นก่อนบิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลเงื่อนไขคือต้องชนะ ไบรตันนะฮะต้องเอาชนะไบรตันให้ได้เพียงแค่สถานเดียวเท่านั้นเพื่อที่จะแซงขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงนะไปนั่งอยู่บนภูก่อน แล้วดูแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ย ฟัดกัน ลุ้นให้คู่นี้แชร์แต้มกันไปตัวเองนะฮะจะยึดตำแหน่งจ่าฝูงเนี่ย ได้อย่างน้อยๆน่าจะหนึ่งสัปดาห์เต็มๆแม้ว่า ช่วงกลางสัปดาห์นี้จะมีศึกพรีเมียร์ลีกนะแต่ดูแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่น่าพลาดเพราะฉะนั้นเงื่อนไขของลิเวอร์พูลนะครับชัดเจนมากคือต้องยัดเยียดความปราชัยให้กับผู้มาเยือนอย่างไบรตันให้ได้ เพียงแต่ว่าสถิติช่วงหลังๆเนี่ยนะไม่รู้เป็นอะไร เจอไบรตันทีไรนะฮะมักจะมีปัญหาในการเอาชนะทุกทีนะลิเวอร์พูลเนี่ยก่อนเกมเมื่อคืนนี้ไม่ชนะไบรตันมาสี่นัดติดต่อกันนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ก็เสมอ ฮะเจอกันตอนต้นฤดูกาลที่บ้านไบรตันก็ทำได้แค่เสมอเอ๊ะแล้วมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะฮะสุดท้ายแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเราดูลิเวอร์พูลเป็นประจำอุ๊ย ลืมเลยลืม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  นะลืม คือวันนี้ ลืมขออนุญาต <laughs> ยังไงก็คือ ไม่ได้ขออนุญาตทุกคนนะเพราะว่าส่วนใหญ่ของพวกพี่ๆเนี่ย น่ารักนะแล้วก็เข้าใจ นะครับไม่ได้งี่เง่าแต่มันจะมีบางส่วน อ่าหรืออาจจะขออนุญาตเรียกว่า อ่าบางตัวนะเด็กหงบางตัวนะฮะดูปากอีกครั้งนะฮะย้ำนะฮะบางตัวนะฮะมันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะมันมันหวงทีม เวลามีคนไปทุบพูดถึงทีมเขาเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผมเนี่ยไปพูดถึงทีมเขาเนี่ย เขาจะพานหงุดหงิดพานโมโห แล้วก็จะมาเม้นอะไรแบบโง่ๆถอยๆสะทุนสะทุนสะท้อนปัญหาครอบครัว ว่าเฮ้ยมาเกาะอีกแล้วเฮ้ยไม่มีไม่มีเรื่องทีมตัวเองจะพูดถึงเหรออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องขออนุญาต เด็กหงบางตัว มาณจุดนี้ด้วยนะฮะบางคนบางท่านนะครับที่ อาจจะไม่พอใจที่ผมเนี่ย บางอาจไปพูดถึงไปแตะต้องนะฮะหรือบางทีไปแซวไป อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขออนุญาตเอาไว้ด้วยอ่าเฮียแล้วเมื่อกี้กูพูดถึงไหนวะเนี่ยอ่ะ ตอนเนี้ยนะฮะมันกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาเวลาลิเวอร์พูลชนะคู่แข่งแต่ มักจะ ถูกคู่แข่งเนี่ย นำก่อน นะ กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดากลายเป็นเรื่องที่ เราเห็นกันเป็นประจำ นะเหมือนช้าง ปีนขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ไม่มีใครรู้ว่ามันขึ้นไปได้ยังไง แต่เดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันจะร่วงหล่นลงมาเราจะรู้ว่าเดี๋ยวมันก็จะตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะลิเวอร์พูลเหมือนกัน มักจะเสียประตูให้คู่แข่งก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆไล่คืน แล้วพลิกสถานการณ์ กลับมาเป็นผู้ชนะเกมล่าสุดก็เช่นกันครับเปิดเกมมาได้แค่นาทีเศษๆเท่านั้นเองไบรตันชิงจังหวะขึ้นนำก่อนแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับที่กระทุ้งตะข่ายให้กับทีมนกนางนวล แดนนี่เวลเบกท่านมหาเทพเวลบิอุสโอ้โห ชื่อนี้เมื่อสิบปีที่แล้วนี่โด่งดังมากนะครับโอ้โหเวลเวลเบกนะฮะตะบันให้กับไบรตันเนี่ยขึ้นนำลิเวอร์พูลอย่างรวดเร็วเลย หนึ่งศูนย์ เด็กหงหลายท่านก็คงจะเข้าใจเรื่องนี้ดีอ่ะเอาอีกแล้วเครื่องร้อนจ้าโดนนำก่อนอีกแล้ว แต่ท่านก็รู้ดีเช่นกันว่าเดี๋ยวทีมของท่าน ก็จะค่อยๆกลับคืนสู่เกม และเดี๋ยวจะยิงตีเสมอได้ก่อนที่จะยิงแซงนะบางคนอาจจะกดดันอาจจะเครียด นะครับอาจจะตื่นเต้นนะอันนี้เข้าใจได้ไม่ว่ากันนะแต่ผมดูอยู่เนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่า ไบรตัน นำเร็วเกินไปนะพวกมึง นะถ้าถ้าทางที่ดีควรจะนำเนี่ย ควรจะนำสักนาทีที่แปดสิบเก้านะบางทีมบางทีมนำเก้าสิบนาทีเก้าสิบหกยังไม่ชนะเลยสัตว์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะนำลิเวอร์พูลต้องนำช่วงท้ายเกม อ่าอย่างแมนยูอ่ะยิงนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบบวกหนึ่งอะไรแบบนั้น <laughs> นะไบรตันไปนำเร็วไปหน่อย เห็นไหมฮะหลังจากที่ลิเวอร์พูลตกเป็นฝ่ายตามหลังเท่านั้นแหละ พวกเขาก็เข้าสู่โหมด Heavy Metal Football ทันที โอ้โหเมื่อวานนี้ เป็น Heavy Metal Football ที่ ดุดัน และก็หนักหน่วงมากนะครับพอตามหลังปุ๊บเท่านั้นแหละบีบสูงเพลสเร็ว นะฮะ รุมเข้าหาทุกทิศทุกทางเราจะเห็นว่าไบรตันเนี่ย เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการเคาะบอลทำชิ่งกันตามช่องแม่นยำรวดเร็ว แก้ press เก่ง เมื่อวานนี้ไบรตันจะแก้ press เก่งในช่วง ในกรอบเขตโทษของตัวเอง แต่พอลำเลียงลูกขึ้นมาถึงกลางสนาม ก็จะเสียบอลให้กับลิเวอร์พูล นะครับ เมื่อกี้พอไบรตันชิงจังหวะขึ้นนำปุ๊บถอยลงไปตั้งรับนะฮะปิดพื้นที่แน่นหนาได้บอลเนี่ยไม่มีเตะทิ้งเตะขว้างพยายามที่จะเซตบอลพยายามที่จะแก้ press แกะค่อยๆแกะไปแต่เจอการ Heavy Metal Football เนี่ยนะฮะเจอ Counter Press ของลิเวอร์พูลเข้าไปนะครับ บีบเข้าหาบีบสูงเข้าหาแล้วก็ เข้าไปรุมจากทุกทิศทุกทาง มันก็จะต่อบอลกันได้ไม่กี่ไม่กี่ครั้งนะก็จะเสียบอลคืนต่อบอลกันไม่ถึงครึ่งสนามก็จะเสียบอลคืนเพราะว่าไบรตันเขาไม่ค่อยนิยมลูกยาวเล่นแบบฉาบฉวยสักเท่าไหร่ ลิเวอร์พูลก็เลยบุกกระหน่ำ นะครับ อยู่เพียงข้างเดียว นะคือคุมทุกอย่างคุมสถานการณ์ทุกอย่างเอาไว้ได้ ครองบอลบุกหาจังหวะจบโอ้โหมีจังหวะจบเยอะแยะมากมาย เฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ โมซาร่าคนเดียวเนี่ยครึ่งแรกปาไปเจ็ดครั้ง นะหลายคนบ่นนะฮะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในช่วงพักครึ่งว่าโอ้โหใช้โอกาสเปลืองวันนี้ฟอร์มหลุด แล้วก็เล่น เขาเรียกว่าอ่า ใจใจไม่กว้างพอ บางจังหวะควรจะ ผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมมากกว่า โมซาร่าก็มักจะ ยิงประตูด้วยตัวเองอะไรแบบนี้แต่ผมดูอยู่เมื่อวานนี้ผมทำรายการ Soccer Party ขยี้บอลสดกับ คุณตังกลุยนะฮะผมยังบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวครึ่งหลัง ถ้าจังหวะถ้าโอกาสมาเยอะแบบเนี้ยถ้าถ้าซาร่าหาโอกาสได้เยอะขนาดเนี้ยโอเคครึ่งแรกยังพลาดเยอะอยู่ยังยิงไม่ไม่ได้ยังยิงประตูไม่ได้แต่ครึ่งหลังเดี๋ยวมันจะมีสักจังหวะหนึ่งเนี่ยที่สามารถ ทำประตูได้แล้วก็จริงนะฮะครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลตีเสมอได้ก่อน นะครับจากลุยดิอาซ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ นะก็ถือว่าเกมรุกที่เป็น พายุอุกาบาตถล่มหัวหมาเนี่ยมันได้ผล นะครับสุดท้ายครึ่งหลัง ก็เป็นโมซาร่าเนี่ย ที่สามารถทำประตูได้จริงๆนะครับแล้วก็ เป็นประตูชัยของพวกพี่ๆด้วยแต่ผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นที่สุดเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นอดีตผู้เล่นของไบรตันอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับโอ้โหเมื่อวานนี้ ครองบอลทำเกมรุกนะฮะขับเคลื่อนเกมคุมจังหวะ โดดเด่นมากมีส่วนกับประตูชัยของ ลิเวอร์พูลด้วยนะครับซึ่งก็ต้องชื่นชมเลยแล้วก็คนที่ทำให้ แม็กอลิสเตอร์เล่นได้อย่างโดดเด่นเนี่ยก็ต้องก็ต้องชื่นชมนะคือวาตารุเอนโดกับโจโกเมส เมื่อคืนนี้นะครับตอนลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายครองบอลบุกใส่ไบรตันเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โห มีความยืดหยุ่นของของ ตำแหน่งการเล่นเนี่ยสูงมาก นะคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวานะครับ ยืนชิดริมเส้นขึ้นไปสูงสุดเลย พูดง่ายว่าทำตัวเหมือนปีกขวา ก็เอาตรงๆก็คือแม่งเล่นเป็นปีกขวานั่นแหละแล้วแบ็คซ้ายไม่ต้องมีอ่ะแบ็คขวาไม่ต้องมีใช้ยาเรลคอนซ่านะฮะตามจังหวะตามสถานการณ์ นะครับในขณะที่แบ็คซ้ายอย่างโจโกเมส นะครับจะไม่ได้เติมเกมริมเส้นเหมือนแอนดรูโรเบอร์สัน โจโกเมสจะใช้วิธี invert นะฮะ invert ก็แปลว่ากลับด้าน invert ก็คือขยับเข้าไปเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางช่วยวาตารุเอนโด เก็บกวาดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไบรตันเนี่ยเหตุผลที่บอกว่าทำไมไบรตันเนี่ย ถึงมาไม่ถึง ครึ่งสนามคือมันมีมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเนี่ยสี่ตัวเลยเมื่อวานเนี่ยเวลาครองบอลบุก ระบบของ หงแดงคือสอง สี่ สี่ สองคือมีเซนเตอร์สองตัวคอนซ่ากับฟันได สี่คือมีมิดฟิลด์เนี่ย นะฮะสี่ตัว เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะฮะสี่คน วาตารุเอนโดโจโกเมส โดมินิกโซบอสไลหรือโซโบ และก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์สี่กองหน้าครับทางขวาเป็นแบรดลีย์นะฮะทางซ้ายเป็นลุยดีอาร์สนะครับหน้าเป้าเป็น ดาวินนูนเยสเมื่อคืนนี้อาจจะเงียบเหงาไปนิดนึงแล้วก็อีกคนนึงนะเป็นหน้าเป้ากึ่งออกไปทางขวากองหน้ากึ่งปีกขวาก็ได้ ก็คือโมซาร่าโอ้โห เกมรุกแบบนี้ ไบรตัน เอาไม่อยู่นะฮะสุดท้ายก็ พังจนได้ นะพังจนได้ ก็เป็นลิเวอร์พูลนะฮะที่ยัง รักษาสถิติการเล่นในบ้านเนี่ย หรือโหดมากผ่านไปสิบห้านัด นะฮะสิบห้านัดในบ้านตอนนี้เหลือสี่เกมในบ้านนะฮะผ่านไปสิบห้านัดในบ้านเนี่ยชนะสิบสองเสมอสามแพ้ศูนย์ นะสถิติดีที่สุด นะสถิติดีที่สุดถ้าเล่นในบ้านเนี่ยดีกว่าอาร์เซนอลดีกว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญพอตัวเองขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงแล้วเนี่ย เกมระหว่าง แมนซิตี้กับอาร์เซนอลก็ จบลงด้วยการเสมอเด็กหงเนี่ยต้องการให้คู่นี้เสมอกัน เพื่อที่ลิเวอร์พูลจะได้นำไปเลยตอนนี้ นะครับสถานการณ์ล่าสุดยี่สิบเก้านัดลิเวอร์พูลมีหกสิบเจ็ดแต้ม นำห่างอาร์เซนอลนะครับ สองแต้ม และนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้สามแต้มพร้อมกับประตูได้เสียผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า ตอนนี้เท่ากับว่า พวกพี่ๆนะครับเก้านัดสุดท้ายเป็นฝ่ายกุมชะตากรรมของตัวเองอีกครั้ง <laughs> ถ้าชนะทั้งเก้านัดที่เหลือจบฮะ ลิเวอร์พูลจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ตอนนี้พวกเขาคือผู้กุมชะตาของอ่าผู้กุมชะตากรรมของตัวเองครับ <laughs>